วันนี้เป็นไงบ้างคะวัตถุดิบที่เตรียมมาวันนี้
ก็ มีหมูปิ้งนะครับ มีข้าวเหนียว มีกล้วย กล้วยนี่กล้วยอะไรอ่ะ มีกล้วย ทั้งหมดนี้ น่าเป็นวัตถุดิบที่พี่คิดน่าจะ มารังสรรค์ สรรสร้าง
ได้
ประดิษฐ์
ได้เหรอพี่
ได้เหรอพี่
ได้ อะไร นี่ไม่ใช่รายการอาหาร นี่มันเรียลิตี้เนี่ย
ใช่
บ้าเหรอ
พี่คิดเตรียมอะไรมาคะวันนี้
แต่ว่าดอกนี้ก็พอแล้วเนี่ย ไปนะครับ
เตรียมอะไรมาคะวันนี้
เห็ดครับผม เห็ดต่างๆดูครับ
อันนี้คือจะมาทำเมนูในครัวคริตใช่ไหมคะ
มาทำเมนูวันนี้มีเห็ดมิลกี้ฮิมาลายัน แล้วก็ อันนี้เห็ดอะไรนะ หอยนางรมทอง และเห็ดนางนวลชมพู จากฟาร์มของเพื่อน สองนี้สามอันนี้ทำสองเมนู
3 2 สวัสดีครับ ผมเร แมคโดแนลด์นะครับ ก็ตอนนี้ เรากำลัง เตรียมการนะครับ
พี่เลพาเดินเข้าไปเลย
กับการถ่าย พี่เลพาเดินเข้าไปเลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมมาควบคุมกองนะครับครัวคริตจานด่วน วัตถุดิบเนี่ยเตรียมมาค่อนข้างเยอะ มีทั้งเราเรียกว่าอะไรอะ
พริกฮาลาปิโน
พริกฮาลาพินโยนะครับ
มั่วทุกคน
แล้วก็มีแครอทสีสันใช้ได้เลย แล้วก็นี่อะไรนะ
ผักชีลาวพี่
ผักชีลาว หอมมากๆ
นี่ไปซื้อเองจริงวะเนี่ย
ซื้อเองแกล้งถามไปงั้นแหละเพราะบางทีมันต้อง อันเนี้ยแคบหมูใหญ่ใช่ไหม
เอาไว้เป่าออกศึกพี่
เป่าออกศึก ขอบคุณมากที่เสียงด้วย
มีกระทู้จากพันทิปถามว่าพี่เลกับพี่คิดใครหล่อกว่ากันค่ะ
โอ้โห อันนี้พูดถึงมันก็ตอบง่ายมากนะ คือไม่ต้องสืบอะ คือตั้งแต่ไหนแต่ไรฮะ เราก็หล่อกว่า
เราก็รอขวา
ก็ยังหล่อกว่าหล่อกว่าเยอะ สงสารพี่คิด
ขอหน้าที่หล่อที่สุด ทำหน้าที่หล่อที่สุดหน่อย
คือไม่ต้องทำอ่ะ คืออยู่นิ่งๆมันก็คือหล่อเลยอ่ะ นี่ก็หล่อนี่ก็หล่อ นี่ก็หล่อ หล่อ
ขอสามคำให้พี่คิดด้วยค่ะ
ไอ้มือเหี่ยว ระหว่างที่เรารอถ่ายทำฝั่งนู้นเนี่ยเซตเตรียมพร้อม รอไว้หมดแล้ว ทีมงานตากล้องกำลังเล่นเกมกันอย่างเพลิดเพลิน
พี่คิดมีคนบอกว่าพี่คิดหล่อน้อยกว่าเขาเลยต้องเอาฝีมือการทำอาหารมาข่ม
อ๋อ ยอมรับ มันหล่อที่สุดในโลกแล้ว ก็วันนี้คุยกันแล้วว่ามันหล่อที่สุดในโลกในสายตาผม อีเลมาชิมได้เร็ว ยาก
ทำไปเลยทำเลย
เข้าไปชิมหน่อยสิ
กูกลัวว่ะ เสิร์ชภาพนะคุณผู้ชมจะได้เห็นจังๆเต็มๆว่ามันหน้าตาดี ขนาดไหนทำมารสชาติเป็นยังไง